สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Wanlek นะครับอยู่ในเกม Dragon Nest M Classic นะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการได้สมุด skill อี เอ็กซ์ Level ห้าสิบห้า กับ หกสิบ นะว่ามันได้มาได้ยังไงบ้างนะหลังจากที่มันอัปเดตมาเมื่อเช้านะ พร้อมกับบั๊กมากมายเดี๋ยวเราจะค่อยมาแยกเป็นประเด็นกันอีกทีหนึ่ง ก็สมุด อี เอ็กซ์ ห้าสิบห้า กับ หกสิบ นะ เราสามารถหาได้ทั้งหมดตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรกก็คือการที่เราต้องไปไต่หอระดับยากที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะ ซึ่งมันจะได้สมุด เศษมาเนี่ยห้าชิ้น มันจะได้ทุกๆห้าชั้นนะ ก็คือหลังจากชั้นที่สองก็เป็นเจ็ด สิบสอง อ่า สิบเจ็ด อะไรพวกนี้ก็คือไต่ไปเรื่อยๆนะ อืม อย่างที่สอง วิธีที่สองก็คือได้มาจากร้านขายของรายวันนะ ก็คือใช้เหรียญลูกแก้วซื้อได้วันละสอง สองเล่มนะ สองเศษ อ่า และส่วนสุดท้ายก็คือได้จากร้านขายกิลนะ ซึ่งจะรีเป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์นึงเนี่ยสามารถซื้อได้ทั้งหมด สิบหก เล่ม อืม ต่ออาทิตย์หนึ่ง คิดว่ารีทุกๆวันเสาร์นะ อืม ก็ มาซื้อกันได้ จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายสำหรับซื้อเล่มแรก แต่ว่าเล่มที่สองน่าจะได้ยากนิดนึง ก็ประมาณนี้นะสำหรับ การได้มาของสมุด อี เอ็กซ์ Level ห้าสิบห้ากับหกสิบ นะ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคน ไม่มากก็น้อย ไปละครับ เจอกันคลิปหน้า